ครับผมสวัสดีครับ กะตามสัญญานะครับ คลิปนี้นะครับ คลิปนี้สิมายิงนะครับ เทสลูกดอกนะครับ ลูกดอกขนาด 8 มิลนะครับ ขนาด 8 มิล ความยาวไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้ว่าความยาวมันเท่าไหร่แต่ว่าความใหญ่มันนี่คือ 8 มิลนะครับ กับหน้าไม้คือเก่าครับหน้าไม้ S7 นะครับมื้อนี้เป้าเป็นขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำเดี๋ยวมาลองกันเบิ้งครับ แดดฮ้อน <laughs> เมื่อกี้กล้องก็ว่าทำงานเคาะอยู่ว่าซั่นครับสงสัยสิห่างแล้วมั้งขนาดบ่ค่อยได้ถ่ายนะครับแล้วถ่ายเบิ้งครับว่ามันสิแห้งบ่ลูกดอกนี่นะครับ แหลมนะครับ น้ำเต็มขวดแล้วก็เป็นพลาสติกนะครับเหนียวอยู่นะครับ มาเบิ่งว่ามันสิยิงเข้าบ่ระยะเดี๋ยวนับก้าวเอานะครับ นับก้าวก้าวเดินผมนะครับ ว่ามันสิจะก้าวแล้วก็ประมาณเบิ่งนะครับ ว่ามันสิจักเม็ดนะครับ ว่าผมก็บ่ได้วัดไว้ผมก็สิกะเอาประมาณใดสิยิงถึกนะครับ มาครับลองกันเลย ลูกแรก <laughs> โดนก้นขวดนะครับ ลูกที่สองบ่โดน ลูกที่สามก็บ่โดน